สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารฟุตบอลอาเซียน และเรื่องราวข่าวสารของนักเตะไทยในต่างแดน ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ประธานสโมสรยะโฮร์ดารุลตะซิม เปิดใจถึงสาเหตุที่คว้าเฮอร์เบอร์ตี้มาร่วมทีม ไม่ได้คว้าตัวมาผนึกกำลังกับดิเอโก้ หลุยส์ ซานโต้แต่อย่างใด กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่ที่ไทยพอสมควรสำหรับสโมสรยะโฮร์ดารุลตะซิม ได้เซอร์ไพรส์เปิดตัวเฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส แนวรุกตัวท็อปจากไทยลีก ซึ่งแฟนบอลไทยต่างอยากเห็นดิเอโก้และเฮอร์เบอร์ตี้ผนึกกำลังแนวรุกร่วมกัน แต่สถานการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น ล่าสุดสุลต่านตนกูอิสมาอิลประธานสโมสร JDT ได้เปิดใจถึงดีลเฮอร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส โดยระบุว่าเฮอร์เบอร์ตี้เขาจะเข้ามาทดแทนโควต้าของดิเอโก้ เนื่องจากดิเอโก้ หลุยส์ ซานโต้เขาต้องพักหลายเดือน เพราะเขาได้รับอาการบาดเจ็บ โดยดีลของเฮอร์เบอร์ตี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยทางสโมสร JDT ยืมตัวจากทรูแบงค็อกมาใช้งานแค่ หก เดือน เขาจะเข้ามาทดแทนดิเอโก้ หลุยส์ ซานโต้พา JDT ลุยฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า เจ้าไมค์ อชิตพล คีรีรมย์ กองหน้าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ได้รับโอกาสลุยลีกเยอรมันต่อในฤดูกาลหน้า โดยทางสโมสรเอาก์สบวร์กในลีกเยอรมัน ได้เผยภาพถ่ายทั้งคณะเตรียมทำศึกในฤดูกาลหน้า ซึ่งเจ้าไมค์ อชิตพล คีรีรมย์ กองหน้าอนาคตไกลของทีมชาติไทย อยู่แถวล่างภาพซ้ายสุด สำหรับอชิตพล คีรีรมย์ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร เล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนหน้า ฤดูกาลที่แล้วหลังจากสลัดอาการบาดเจ็บ ลงเล่นให้กับทีมเอาก์สบวร์กบีไป สิบเก้า นัด ทำไปได้ สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์ นาธาน เจมส์ ปราการหลังลูกเสี้ยวไทยอังกฤษ วัย สิบแปด ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ได้เปิดใจครั้งแรกหลังจากที่ประเดิมชุดใหญ่ให้กับทีมบาร์นสลีย์ ทีมในลีกวันของอังกฤษ นาธาน เจมส์ ประเดิมสนามให้กับชุดใหญ่ของต้นสังกัดใหม่ทันที หลังจากที่เจ้าตัวย้ายจากทีมเบิร์นลีย์มาร่วมทีมบาร์นสลีย์ โดยทางนาธาน เจมส์ ได้รับโอกาสลงสนามเกือบ เก้าสิบ นาทีเต็ม ในเกมอุ่นเครื่องพบกับฮัลล์ซิตี้และแบล็กเบิร์นโรเวอร์ โดยทางนาธาน เจมส์ เผยความรู้สึกครั้งแรก หลังจากที่เจ้าตัวได้รับโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ผมรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย และมีความสุขที่ได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรก และมีความสุขที่ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลจำนวนมาก สำหรับนาธาน เจมส์ ปราการหลังทีมชาติไทยวัย สิบแปด ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในสื่อแวดวงของทีมบาร์นสลีย์ ถือว่าเป็นกองหลังเพชรเม็ดงามของทีมชาติไทยอีกคน ไม่แน่เราอาจจะเห็นนาธาน เจมส์ เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ลงเล่นบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารวงการฟุตบอลไทย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ